ผีเสื้อสลับลายใน อี พี ที่เก้าและ อี พี ที่สิบ ที่ใช้ในวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมและวันพุธที่ หก สิงหาคมนี้ ทางช่องเจ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ อรชามาทำงานตามปกติ จู่ๆ เพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยก็เกิดเป็นลมชัก อรชาจึงเข้าไปช่วยทันที อมราจึงได้เห็นเหตุการณ์ระหว่างที่อรชาช่วย ทำให้รู้สึกชื่นชม จึงปรึกษากับมยุรินทร์ด้วยน้ำเสียงที่ชื่นชม และจะเลื่อนตำแหน่งให้กับอรชาให้มาช่วยงานที่หน้าห้องแทน มยุรินทร์ไม่พอใจ แต่ก็พยายามจะเก็บอารมณ์ไว้ จึงคิดหาเรื่องปฏิเสธ ยี่หวาที่กลายเป็นเมียน้อยของเสี่ย ยี่หวาก็กะว่าจะต้องหาเงินจากเสี่ยให้ได้ แต่ก็ยังผิดหวังเรื่องที่จะเข้าเป็นใหญ่เป็นโตในบ่อนของเสี่ยอำนาจ เมียของเสี่ยอำนาจไม่พอใจยี่หวามาก จึงไล่ออกจากบ่อน ยี่หวาจึงมาปรึกษากับทิม เรื่องที่จะเอาตัวอรชาไปให้เสี่ยอำนาจ เพื่อตนจะได้เป็นคนโปรดแทน ทิมที่รู้ว่าอรชาไม่ได้เป็นพี่สาวตัวเองอีกแล้ว จึงร้ายหนักขึ้น จึงร่วมมือกับแม่ โทรหาอรชา และโกหกเรื่องที่จะพาพ่อองอาจไปโรงพยาบาล เพราะพ่อไม่มีเงิน และขอให้อรชาช่วย อรชาจึงมาที่บ้าน เมื่อถึงที่บ้าน อรชาลองเรียกพ่อ แต่ก็เงียบ จึงรู้สึกผิดปกติ กบินกับมุทาจึงตามมาที่บ้าน และได้พบว่าถูกยี่หวาหลอกจริงๆ อรชาได้ตามพ่อมาที่โรงพยาบาล ในขณะที่นงราม ก็มาที่โรงพยาบาลพอดี เพราะถูกลูกน้องของเสี่ยอำนาจทำร้ายเอา ระหว่างที่นงรามจะถ่ายรูปอรชา จู่ๆนงรามก็ต้องตกใจ และพบว่าพ่อของอรชาก็คือองอาจ และอรชาก็คือผู้หญิงที่มยุรินทร์พูดถึง เมื่อถึงในงานวันเกิดของอมรา มีแขกกันมาพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งทศพิธ กบิน นงราม และยี่หวา โดยอรชาได้ทำหน้าที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ อรชาถึงกับตกใจไม่ได้เจอยี่หวามาในงานด้วย จึงพยายามจะหลบ ทศพิธจึงได้รู้ว่านงรามก็คือแม่แท้ๆของมยุรินทร์ ส่วนอมราก็แค่แม่บุญธรรม ทศพิธได้มาเจอกับกบิน ทำให้รถไฟชนกัน มยุรินทร์จึงแกล้งแนะนำทศพิธหากกับกบินให้รู้จักกันทั้งที่รู้ว่าทั้งคู่รู้จักกันอยู่แล้ว เพื่อให้ตัวเองดูมีค่าขึ้น ในงานเลี้ยงวันเกิดของอมรา ยี่หวาได้โกหกอรชาว่าจะไม่พาไปหาเสี่ยอีกแล้ว และได้โน้มน้าวให้อรชากลับบ้านเถอะ อรชาก็เริ่มใจอ่อน แต่ก็ต้องตัดบทไป เพราะต้องขึ้นไปบนเวทีเพื่อไปรำอวยพรวันเกิดให้กับอมรา ทุกคนในงานเมื่อเห็นอมรารำอวยพรก็รู้สึกต่างก็ชื่นชม รวมทั้งทศพิธ มองอรชาไม่วางตา นงรามได้ยินยี่หวาคุยกับอรชา และพบว่าทั้งคู่เป็นแม่ลูกกัน นงรามกับมยุรินได้วางแผนแกล้งอรชาจนอรชาได้รับบาดเจ็บกบินจะเข้าช่วย ในขณะที่ทีมกระอึ่งมารอจับตัวอรชาที่หน้าบ้านโดยมียี่หว่าเข้ามาขอร้องให้อรชากลับบ้านแต่กบินก็มาตัดหน้าซะก่อน ทำให้ไม่ได้ตัวอรชาไปกบินได้พาอรชาไปส่งที่บ้าน มุทาดีใจที่อรชาได้รำอวยพรให้กับอมราเจ้าของกิจการร้านจิวเวลรี่ชื่อดังได้และก็ชื่นชมอรชาว่าเก่งหลายด้านโดยที่คาดว่าพี่ชายตนจะหลงไหลเสน่ห์ของอรชาเขาให้แล้ว ทางด้านอรชาและแม่บ้านทุกคนถูกฝ่ายบุคคลเรียกไปสอบถามเรื่องสร้อยของมณีรัตน์ที่หายไป ติดตามกันได้ผีเสื้อสลับลายใน อี พี ที่เก้าและ อี พี ที่สิบในวันอังคารที่ห้าสิงหาคมและวันพุธที่หกสิงหาคมนี้ทางช่องเจ็ดเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ